大家好สวัสดีนะคะทุกๆคนค่ะ กลับมาพบกับความรู้ดีๆ ด้านภาษาจีนกลางที่เพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราชื่อนะคะก็จะมาเอาใจเกี่ยวกับเรื่องของวัคซีนค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ใครๆคะก็รอคิวที่จะฉีดวัคซีนกันนั่นเองค่ะคำว่าฉีดวัคซีนนะคะ คือคำว่า接种疫苗接种疫苗และวัคซีนที่จะฉีดนะคะก็ดูกันเลยนะคะว่าจะได้รับวัคซีนตัวไหนบ้างนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นซีโนแวคนะคะในภาษาจีนกลางค่ะ เขาจะใช้คำว่าเคอซิงเคอซิงและสำหรับเราชื่อนะคะ ก็ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ เป็นตัวแอสตราเซเนกานะคะถ้าเป็นตัวแอสตรานะคะ เราจะใช้ในภาษาจีนนะคะคำว่าอาซือลี่คัง อาซือลี่คังนี่คือแอสตรานั่นเองนะคะค่ะและสำหรับใครนะคะที่รอมอนเดอร์นานะคะถ้าเป็นวัคซีนตัวนี้นะคะ ในภาษาจีนกลางค่ะ เขาจะใช้คำว่า โมเตอนา โมเตอนา และถ้าใครนะคะรอไฟเซอร์ค่ะ ถ้าเป็นตัววัคซีนของไฟเซอร์นะคะ ในภาษาจีนกลางค่ะ เขาจะใช้คำว่า ฮุยรุ่ย ฮุยรุ่ยคำนี้นั่นเองนะคะ และตัวสุดท้ายนะคะนั่นก็คือวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นวัคซีน ของจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะคะ เราจะใช้คำว่า เฉียงเซิง เฉียงเซิงนี่ก็คือชื่อวัคซีนต่างๆนะคะ ในภาษาจีนกลางนั่นเองค่ะ วันนี้นำมาฝากทุกๆคนนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกับความรู้ดีๆ ด้านภาษาจีนกลางที่เพจนี้ค่ะ ครูฉิงพูดจีนได้ คุณก็พูดได้ค่ะสำหรับใครนะคะ ที่ต้องการจะพูดสื่อสารภาษาจีนกลางได้นะคะ สามารถลงคอร์สออนไลน์กับครูได้เลยนะคะ หรืออยากจะเรียนเป็นตัวต่อตัว Privatecoaching ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะทุกคน ใจเจียนค่ะ สวัสดีค่ะ